เลิกกลัวแล้ว
พี่บุ๋มขอพิกัดรองเท้าหน่อยได้ไหมคะ
ในไลฟ์เวลาค่ะ
อ้าว นั่งค่ะ
ย่าตามตูดมากเลยเนี่ย
โอ้โห
อุ้ยย่าเปียกอย่านั่งเดี๋ยวไม่ดี
ได้จุ๋มอ่ะ
ย่าไม่สะอาด
กราฟิกอ่ะ
ชีเสิร์ฟเก่ง จุ๋มโดนล้อหลอกอยู่นะคะตอนนี้ คุณบุ๋มเสิร์ฟ
เอาแบบนี้พี่จุ๋มทำเหมือนจะตีแล้วก็ไม่ได้ตีอ่ะ ถ้าลงท่อ
พี่จุ๋มโยกเลย
ทำไมนะ
พี่โยก ให้คุณบุ๋มวิ่ง
พี่จุ๋มเอาขาขึ้นข้างหนึ่งดิ
คุณบุ๋มกัน
ตีไม่เป็นเหมือนพี่เก่งอ่ะ
เดี๋ยวคุณพีทมาค่ะ
ใคร ให้ลุงพีสู้กับพวกผมดิ
พี่กี่โมงพี่มากี่โมง
คุณพีทกำลังจะกลับ
เจ็บเท้าเลย
จุ่มมามีรองเท้าประมาณ50 ล้านคู่ค่ะ แต่
ไม่ใส่
ใส่รองเท้าแตะ
ทุกที่ คิวไปไหนแล้วคิวมาตีแบดกัน ติดกอบอมากวันไหนไม่ได้ดูไรเหงา
โอ้ ได้เกินป่ะออกนอกเส้นแล้วค่ะแล้วนะ
กล้องไม่ตามนะคะ
ขนาดนั้นอะ
อะไรนะ
กล้องไม่ตามนะคะกล้องไม่ไหว หยอดให้พี่จุ๋มวิ่ง
ไม่ใช้ได้จริงเทคนิคอ๋อไม่ใช่ละ
แม่เก่งสวัสดีค่ะ
กำลังจะพูดว่าใช้ได้จริงเทคนิคนี้
เราแข่งไอ้นี่ไหมเดาะลูก ว่าคนแต่ละคนได้เท่าไหร่
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้อยากแข่งอ่ะแต่
เก่งดอกอีก
ไหม
มาต่อคิวเลย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออมา
เอาสอง
ช่วงวอร์มช่วงวอร์ม
เอ้ย warm ได้ไหมอ่ะขอ
เฮ้ยได้
warm ได้ไหมอ่ะ
เอาไป
มาเป็นคู่ๆได้
ผมยังไม่ได้หยุดเล่น
อ่ะเริ่มเลยหนูก่อนเลย
พี่เก่งก่อนเลย
อ่ะพี่ดอกไม่เป็น
พี่ดอกไม่เป็นก็ต้อง
แม่เดี๋ยวพี่ดูเขาให้
พี่เก่งคะ
พี่ดอกไม่เป็น
เร็ว
อ่ะ
เอาเด็กๆก่อนบังมาโมเดลก่อนลูก
ไม่พี่เก่งพี่เก่งลุกเรานั่งนานแล้ว
เธอเลยเธออาวุโส
จุ๋มโอ้จุ๋ม
อะไร
แทบ
อ่ะ
เธอน่ะฉัน
ตักเตะคู่กับจุ๋มไม่อย่านั่ง
สองคนปะ
ฮะ
ไม่นั่งค่ะ
เอามาคู่กันเลยถ้าอย่างนั้น
เอามา
มาคู่กันเลย
ฉันปักเตะคุยนักคุยหนาไง
ตรงไหนตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยมา
สรุป
พร้อมไหมนะ
หนูมาทำให้ดูก่อนนะ
กะจะสลับลูกกันปะเนี่ย
มันทำไงนะ มันมืดแล้วประเด็นคือมันมืด
เอาอย่าง
มาหนึ่งสองสาม
มันไม่เห็นจริง
พี่เก่งบอกฉันพี่ทำไม่เป็นนะ เดว
คุยไม่ได้อ่ะ
ใครจะมาลองโมเดลคะ
อะเดวลองอะ
ทำไมกลายเป็นเร็วแล้ว
ช้าๆลูกหามุมที่ไม่เจอแสงลูก
ใช่ไหม
แล้วก็แบบอุ้ย
ใช่
อุ้ยเดวเดว
เจ็บเป้าอ่ะ
ไม่เจ็บ
บอกยามเลยลึกปะ
หรือ
ลึกมาก
บอกเขาเลย
ได้
หลุมตก
เดี๋ยวพี่ไปแจ้งลูก
ชี้ เดวเธอเป็นผู้โชคดีอะถ้าตกหลุมเลือด
แจ้งเดี๋ยวบอก
โชคดีตรงไหนก่อน
ออกปะ ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ ตัวลงขาว
เนี่ยบอกเขาเลยเด็กตกหลุม ลูกแบตเราฝากบอกเขาด้วยว่าลูกแบตติดอยู่ ช่วยด้วย
ยังไม่มาไหนก่อน มันดูมันจะหลุดแล้ว
ตีกับตัวเองก่อนเนาะ
ไปเลยค่ะวิ่งไปบอกเขาเลยค่ะ
มันเป็นไนท์ช็อต
ดูท่าดูท่า
หนูว่า
พี่เก่งท่าแมนมาก พี่เก่ง มันเป็นหลุมมากค่ะตกลงไป ไปละหน่วยกู้ภัยบ้านไปละ
ก็ได้เยอะอยู่เด้อ
ไปละไปละเขาไม่บอกละ
พี่เก่งไปถึงแล้วก็โดดเลย กระโดดขาเดียวอ่ะ
จริง
ให้ฝากมันได้น้องเดียว
ไปถึงละ รายงานข่าวละ รายงานเหตุการณ์ละ
ข่าวสาวประเด็นว่า ดูสับปดีพี่เก่งสับปดี
เฮ้ย
รายงานละ
อย่าชี้ใช่
ฝากบอกพี่เขาว่ารบกวนเอาเก็บลูกให้ด้วยได้ไหมคะ
ให้คนนี้มาลองดีกว่า วาง เดินไปก็ไปยืนสิ ไม่อยากออกกล้องหรือ
ปิดหน้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดินมาละ
มีคนลองใหม่ปะอุ๋ม
ฮะ
มีคนมาลอง
ไปดิไมเล่นดิ
ไม่ใช่พี่พูดเลย
เวียนหัวเย้
อ้าวหายไปไหนวะ
อยู่นี่
ซ่อนตัวทำไม
เป็นหมาหรือผู้
ถ่ายมาถ่ายกลับเงี้ยเหรอ
มาสิมาสิคะก็มาสิคะ
เฮ้ยพี่พูดเก่งอยู่นะพี่พูดเก่ง
หนู
เอ้ย
โมเดลระวังนะลูกแจ้งแล้วเดี๋ยวเขามาไปบอกนิติ
แค่เอาหินมาวางสักอันหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เพราะมันเขาต้องมีเขามีต้องแสบต้องแสบอยู่
มันบุ๋ม หุยยังไม่ได้เล่นกับพุทธเลยอ่ะพุทธเก่งอ่ะ
เออมา แล้วมาอ่ะ
แล้วไม่หรอก็ปกติ อันนั้นเป็นลักษณะ อันนั้นเขาเป็นไอ้นี่แค่ฝึกสอบ ไหนอ่ะ
ไม่
อันนี้เคยเก่ง
ในไม้ตียุงหรือ
แล้วเราจะเอาลูกนั้นลงมายังไงอ่ะพี่เก่ง
อันนี้เอาอะไรอ๋อ
ฝากเฉยๆ
พี่ฝากเลย
คนมันชอบ
ใช่ใช่อุ้ยเมื่อกี้ตกโชคดีมากเลยที่ลงไปพอดีเท้าอ่ะ
แล้วตรงนี้มัน
เอ้า
อย่าอันนั้น
นั่นน่ะลงอีกแล้วลงใหม่
ดูเกินเนี่ย
คุณโบนี่อันนี้เป็นห่วงหรือว่าอะไรคะหรือว่าลุ้นให้ตกบอกเดี๋ยวพี่เก่งตกไปในหลุมเอง
อุ้ยพี่
อุ้ย
ระวังเดี๋ยวระวัง
น้องแก้มบุ๋มชักยังไง
พี่จุ๋มไปเอาลูกลงมาแล้ว
ลุ้นรุน
โอ๊ย
พุทธไม่ต้องออมลูก
ช่วย
หอบใช่น้องเนหอบ
พี่เก่งพี่ไม้ติดหลุม
หา ไม่ เอารองเท้ายัดหลุมเลย
เท้าลงไปได้ไงก็ไม่รู้
โอ๊ยพุทธเป็นอะไร มันเป็นอะไรกับแม่
<laughs> หนูกินผมอะค่ะ
บันไดมันขึ้นไปหยิบเองด้วยนะ ไม่เอามันเลย แป๊บนึงนะ พี่เก่งคะ
โอ๊ย
ขา
หันมาฝั่งนี้ก่อนจุ่มพยายามจะเอาลูกไอ้นี่
พี่จุ๋มเขาเก่งจริงๆ
บอกเขาจะเอาบันไดเนี่ย
เรามันเปลี่ยนทิศหรือเปล่าคะพี่
ไม่มีลมเลยค่ะ นิ่งสนิทเลยลูก
เข้าไปร้องเพลงดีกว่าเปลี่ยนใจละเหนื่อย ไปเราไปร้องเพลงในบ้านเถอะ
<laughs> ไป สภากบดึงกางเกงถึงเข่า
อยากเล่นอ่ะ
อยากเล่นเล่นไปเลยลูกแล้วไปเล่นแล้วก็เหนื่อย เราจะตีแบตก่อนไล่ลมแรงลูก
<laughs> คุณโบบอกว่าโทษลมละหนึ่ง
ไม่พูด ไปพูดไป
อันนี้เหมือนหนูเริ่มไม่เล็งลูกแล้วอะ
พี่เก่งหันกล้องมาฝั่งนี้ก่อน
เหมือน เล็งพี่ ไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ลูก รองเท้ากอบอของอะไรคะ
ไม่นั่นนะ มันก็เท่าๆกันนะ
<laughs> อันนี้เป็นยืดเส้นนิดนึงค่ะ สนุกอ่ะ
พี่เองไม่ใช่ไม้ไม่ใช่พุทธ
คุณจีบอกกบสู้ๆ
อุ้ยพี่เก่ง
ที่ไลฟ์ขายเมื่อวานหรือเปล่าคะท่าเยอะ คุณเตยเตยบอก คนเยอะน่าเล่นไม่รู้จะ
อุ้ยพุทธเก่งอ่ะ
ได้เหงื่อแล้วออกกำลังกาย
นี่เราได้เหรอยัง
จริง
ได้
ได้
ได้นะ เหงื่อซึมมากค่ะ
เอ้ย ง่ายแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้
คุณโสภาขออนุญาตไม่อ่านเมนนะคะ คุณโสภาบอกว่าคนใดตีแบดยังสวยเลยค่ะ ขออนุญาตไม่อ่านเมนค่ะ
เอาเถอะตอนนี้แม่
<laughs>
หนูว่าผมไม่ไหว
พี่เก่งมาก
ไม่ไหวอะไม่ยาก
สู้ต่อลูก
เอาท่าหน่อยท่า
<laughs> หนูเร่งพี่
โอ้โห
<laughs> คุณซูเปอร์ผ่านค่ะ
ไปไหนวะ ไปไหนวะ
ได้ลูกแบตแล้ว เอาลูกแบตอีกอันหนึ่งอะ
กบล็อกเป้า <laughs> นั่นไงพี่เก่งก็ว่าอยู่
พูดเก่งว่ะ
จริงๆวันนั้นเรา ไปงานวัดน่าจะไรเนาะ
ฮะ
ไปงานวัดอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
แต่ไม่ได้อะ TikTok มันจะปิว
อ๋อเออใช่
ได้แล้วเหรอ
คุณซุปเปอร์ผ่านค่ะ
เอ้ย
เอ๊ะ เอว
เอ้าเอ้ยไม่เอา
ทำไมอ่ะ หุ่นไม่น่ากลัวขนาดนั้นลูก แอบแอบไปอย่างแหละ ใต้ออมมือให้ทั้งนั้น
ไปเดี๋ยวพี่
เป็นไงบ้างคะ
คิตตี้
อุ๊ยหนูดูสุขภาพดีขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ป่ะแม่จ๊ะ
ใช่
ไม่เดี๋ยวบ้างลง
มีคนเดียวนั่นน่ะไม่ยอมอาบน้ำแต่เช้าหันไป
อันนี้คือ แชมป์จากปากเซครับวันนี้เป็นไงบ้างคะ
เก่ง
ดีค่ะ
ไม่ได้ไป
ได้
โดนหลานสาวโค่นแชมป์รู้สึกไงคะ
ก็แบบ เสียความรู้สึกนิดนึง
ไปนั่งนู่น
โอ้ย ตั้งอยู่ก็ได้ค่ะ
ไปนั่งนู่น
น้ำยังไม่ได้อาบค่ะ
อุ๊ยไม่จริงไม่เชื่อ
หรอ
พี่จุ๋มเขาบอกคุณจะท้าเล่นพี่จุ๋มขำ
อุ้ยก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะแค่นี้ก็
ไม่ได้ทำ
ใช่
พอแล้วนะพี่จุ๋ม
ใช่
คุณรู้ไหมว่าอะไรเราต้องใส่ที่รัดหลังเว้ยเราจะได้ไม่ปวดหลัง
ใช่ เนี่ยแต่ดูแบบว่า
ตีสองคน
หนูกับพี่จุ๋มนี่แบบกระชับเลยอ่ะ
แค่แขน
กระชับเลยแขนกระชับขากระชับ
มีตรงเพลงแล้วเนาะ
เนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียว
เธออยากกระชับไหม
กระชับเลย
เธอน่ะ
อุ้ยใครมา
ไอ้
คุณพ่อ
ตาม
เดี๋ยว
เขาตีสองคน
ไหนบอกไม่ต้องไปไกลไงตีแตกค่ะ
ตีแบบเสร็จกินในจอนี้นะ
อุ้ย
ไลท์นะคะวันนี้
ยามเขามีกี่คนอะเอาผ้าไปให้ลืมว่าจะให้ปีใหม่
มีสี่มั้ง
ไม่แต่เราไม่ได้ตี
บาง
กะเช้ามีเท่าไหร่
แบบนี้
คน
หนูไปเอามาสัก10 ผืนนะลูกในห้องเล็กอะไป
ตีแบบนี้
ไม่รู้เขาเปลี่ยนกะกันยังไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาแบ่งกัน
มันมีอยู่ในห้องย่ายที่ว่าออกมาแต่สี่พื้นอยู่ในหัน
เอาไหม
ในถุงแดงๆอ่ะ
เออถุงเล็กๆอะ
มันตั้งไว้เรียงไว้เป็นแถวอยู่น่ะ
เอ้ยไม่ออก
พรุ่งนี้ตื่นมาปวดไปทั้งตัวแม่ แตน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 
ไม่ได้อยู่ในทำอะไรโอ้โห พรุ่งนี้งานโอ้ยพรุ่งนี้เดินเยอะด้วย
พรุ่งนี้เรามีงานนะคะมี
เบลต้องยืดเส้นพี่จุ๋มมันต้องยืดเส้น
ตึงมากค่ะ
เฮ้ยไปได้ดีนะคู่เนี้ย
ขายอะไรคะวันนี้ขาย
ของเล่นใน Factory ค่ะ
พวกของเล่นพวกของเกาหลีที่ตกหล่นรอบที่แล้วนะคะ
ฟันเยอะแล้วก็มีกล้องด้วยไอ้กล้องกดอะ วิ่งเหงื่อออกหัวว่าจะไม่สระผมตอนแรกไม่ได้แล้วล่ะ
นอนหลับสบายเลยนะแบบเนี้ย
โอ้โห อากาศเย็นกี่โมงอะพี่จุ๋ม
ก็เราไปวิ่งไง เราตีแบดเมื่อกี้มันเย็นอยู่
ก็เปียกไปหมดแล้วอะ
หมาหอบอยู่ข้างในบ้านมันร้อน
เมื่อเช้า17 องศา 6 โมง
ป้าไม่เชื่อป้าไม่ได้สัมผัสกับตัวป้าจะไม่เชื่อ
อันนี้ดีเนาะเราซื้อมาจากโลตัส
จริง
ไม้แบต
นี่เราโฆษณาให้โลตัสละ
โฆษณาให้โลตัสนะคะ
I love โลตัส
อยากไปซื้อก็ไปซื้อได้นะคะ ที่โลตัส
จริงเขาลดราคาด้วยตอนนี้
เขาลดราคา แต่
ไม่แบบสวยแล้วเนี่ย
เขาแบตไม่ได้เข้าเรานะคะ ในโลตัส
ตอนนี้ปวดกล้ามปวดตรงนี้แล้วอะ
เพราะว่ามันไอ้นี่ไงเราวิ่ง อุ้ยมันโล่งเลยนะคุณบุ๋ม
โล่งหมายถึง
มันแบบเราวิ่งไงเหงื่อเราออกนะปกติเราทำงานก็จริงแต่เราไม่ได้วิ่งกันแบบเราไม่ได้แบบ
ใช่ปะ เหงื่อไม่ออก
เหงื่อไม่ออกนะแบบ มันเดินมันยืนซะเยอะมากกว่า
เก่งมากค่ะโมเดลเก่งมากค่ะพุทธโมเดลก็เก่งค่ะ
มีไรน้ำยาล้างจานผงซักฟอก
ต่อสู้ต่อลูก
อีกไหมคะ
ผิดพลาดได้
น่าจะเดี๋ยวก็มีค่ะ
เดี๋ยวมี
ยูนิเวอร์นะคุณเนาะ น่าจะใกล้มาแล้ว
ต่อค่ะโมเดล สู้เขาค่ะโมเดล
หลับสบายค่ะคืนนี้ มันวะเขาบอก
ฟาดไปเลยจ้านั่นไงจ้าพูดทำดีมากลูกโมเดลสู้ไปอย่าให้ถอยตีอีกรอบหนึ่งลูกไปค่ะพูดเดินนำหน้ามาค่ะโมเดลถอยแล้วฟาดไปค่ะพุทตีพะตบก่อนโมเดลถอยพาดหน้าให้พูดไป
เขาเริ่มตีเก่งแล้วนะ
ใช่ไหมคะคุณดุ
คุณพีทไปเอาของค่ะ
ใช่เขามีกี่คนน่ะ
วันกลางวันน่ะสี่ ไอ้แต่นั้นคือเป็นถุงอย่างอื่นไหม
ไหนขอไปขอพี่จูนอะเอามาอีกดิให้เขาฝากไปเลยเขาน่าจะมีกะรอบละสี่ค่ะ
น่าจะใช่
เบิ่งว่าถุงนี่ถือบ่
ถูกเขาน่าจะให้
อ๋อให้ถุงมาแบบนี้ ถุงมันสวย
เป็นไอ้นี่ไง
เออ
เอออะไรนะ
อุ้ย
มันคนอื่นให้คุณบุ๋มเปล่าอันเนี้ย
ไม่
มันมาแพ็คด้วยกันค่ะเอามาจาก
เอามาอีกเขาน่าจะกี่คนไม่รู้อะพี่เก่ง
เดี๋ยวพี่ไปถามให้
เขาถามให้เขาเดินมาเลยได้ปะ
โอเคจบ
ได้
ไม่ไปเอามาเพิ่มเอา
เอามานะเท่าไหร่
แล้วอีก
มาอีกสัก เอามาสี่ก่อนก็ได้
เอาเลย
พี่จุ๋มชวนตีบ่อยๆ ดูจังหวะเวลานะ ช่วงนี้ ว่างนิดนึง
ใช่
แต่ว่าอีกสักแป๊บนึงก็จะไม่ว่างงานก็น่าจะแน่นคุณบุ๋มนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งปีใหม่มาใช่ไหมคะ
ใช่เรายังไม่ได้เปิดศักราชแบบจริงๆจัง
ลูกค้าบางคนก็เพิ่งไปเที่ยวมา ลูกค้าบางคนก็เนี่ยจะกำลังแบบเคลียร์งานกันอย่างนี้นะคะ เดือนหน้าน่าจะเต็ม
ๆเลยเหรอ
พี่เก่งขยันเดินมากๆเขาบอก
เขาไปหาผู้ชายอยู่แถวนั้นอะไปดูลาดเรา
พี่
ถ้าเจอแบบเด็กๆน้อยนั้นยิ่งแบบ
ไม่จ้ะเขารักน้องเขาคนเดียว
ทำอะไรกันคะพี่จุ๋มกับ
เก่งไปไหนแล้วเนี่ย
เด็กหญิงกบคุณบุ๋มตีแบดค่ะเพิ่งหยุดตีแบดเมื่อกี้เนี้ย นี่มีมาเดลด้วย
เท่าไหร่คะพี่เก่ง
ก็บอกกำลังกายมีลูกง่าย
ไม่ต้องให้เห็นไม่ต้องให้เห็นหนู
ได้ค่ะ
กี่คนพี่เก่ง
เอาดูน้องโมเดลกับพุทธละกัน
โอ้
ทั้งหมดอะเหรอ
โอ้สองพัน เดี๋ยวพี่ไปดูให้
พูดมาพูดไม่บอกจะบอกเอาไปแค่สอง
เอาอีกสอง
เดี๋ยวพี่ไปบอกให้ลูก
วิ่งไปพุทธเร็ว โอ้ยยุงยุง โมเดลเป็นสาวแล้วเขาบอก ขายาวมาก
อ่ะพี่เก่งให้
สวัสดีนะคะน้องเดว
อ๋อที่พี่เก่งบอกคือตรงเนี้ยครับตรงนี้ครับ
สวัสดี
พอเดินแล้วมันตก
แมวโตยังคะ
โตแล้วเมื่อกี้ยัง
โตแล้วเหรอ
แมวเสียงมากเลยอะเสียงตุยมากเลยวิ่งผ่านรถ
เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
มันดึกอยู่ นี่ยาวมาถึงนี่เลย
มันลึกอยู่แล้วพอดีลงจากรถบาง
ช่วงนี้
ยาวมาถึงนี่เลย
ทีมันก็
ร้อนค่ะคุณแม่
มาแต่
เซฮายก่อนน้องเดียว
บางทีขับรถลงมามันก็เป็นหลุม
จ้า
เซฮายพี่ๆหน่อยค่ะ
จ้า
ป้าๆน้าๆนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ลาพี่พุทธก่อน
โมเดลนะคะ จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ด้าน
ลึกอยู่ใช่ไหม
เกิร์ลกรุ๊ป
เมื่อกี้น้อง น้อง น้องลงไปทั้งเกิกเลย
เก่ง ร่วงไปทั้งขาเลยค่ะ
น้องสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะคะ
ไอ้อีกเรื่อง ดีเหมือนกันนะเป็นเป้า
อุ๊ยระวังมือลูก
โอ้ยตีมือป้า
อะไรอ่ะ ฉันว่าติดขอบสนามด้วยไม่แน่ละไม่ปลอดภัยแล้ว
เขาถึงอยู่ข้างๆไงตอนเวลาเขาตีแบด
พี่เก่งนิ่งนานแล้วพี่เก่งไปสู้กับโมเดลมาค่ะ
ไม่พี่เพิ่งกินน้ำเดี๋ยวจุก
กินน้ำตอนไหนไม่เห็นกินเลย
นี่ไงพี่น้ำอยู่ตรงนี้ มาตรงนี้หมดเลย
พี่เก่งทำคนวิ่งเยอะอ่ะวิ่งกี่โมง
อะไรนะคะ
วิ่งกี่โมง
อะไรนะคะ
พี่เก่งกับพี่จุ๋มหน่อยปะ
อยากได้โปรสบู่
ไม่ไหว เดี๋ยวก่อน
มาเร็วพี่เก่งกับพี่จุ๋มหน่อยเร็ว
เฮ้ยเราตีได้ยัง
ตีกันแล้วไง
นิดเดียวเอง
มาอีกรอบหนึ่งเจ๊มา
มายัง
โอ้โหจุ๋ม
เร็วๆมาโมเดล
เร็วๆก่อนที่เราจะได้ไปทำงานกัน
อยากเดี๋ยวก่อนนะ
จริงเดี๋ยวเราหมดเวลาแล้ว
ไม ดูพี่นะ
ห้วยขวางหนาวเหรอ เขาบอกว่าห้วยขวางหนาวเดี๋ยวไปเจอในแฟคทอรี่
ไปเดี๋ยวไปนั่งลูก สู้กับเจ๊เขา ทำไมมันมืดวะ
เออมันมืด
คนแก่สองคนเขาก็จะบ่นว่ามืดนะคะ
ฝั่งจุ๋มมาได้เปรียบ
ไม่ได้เปรียบเจ๊มันไม่เห็นเหมือนกัน
ดูพี่เก่งวิ
หนูพรุ่งนี้เรางานใหญ่นะ
อุดร 10 องศาเลยเหรอแม่โจอี้เลิศอ่ะ
โอ้ดูแล้วคุณก็ซ้อมอะไรซ้อมเดิน โอ้
เราจะพรุ่งนี้มาปวดเมื่อยใช่ไหมเราก็จะเดินพอเดินมันคือการยืดเส้น พี่เก่งกับจุ๋มน้องเหยียบเข้ามาใกล้ๆกันเนอะเพราะว่าทุกคนก้มเก็บลูกอยู่
โหเจ๊
บางทีมันก็ ไป
มันไม่ไหวจริงๆนะผม
เลย9 องศา
เจ๊อย่าออมมือ
มันจะออนจุ่มมันไม่
ใช่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเดินไงเพราะเราจะไปถ่ายคลิป ไทยแลนด์เพราะว่าแก้มบุ๋มค้างมาช่วงนี้
เอ้ยอยากลองกับพี่จุ๋ม
จะลองพี่จุ๋มใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่เก่งอีกรอบนึงก่อนให้พี่เก่งพี่เก่งผิดกติกายกขาเสิร์ฟเขาบอก
เออให้ลองก่อน <laughs>
ใช่เหรอ
พี่เก่งโอ้ใส่หมวกก็มันทำให้มองไม่เห็นลูกนี่แหละลองถอดหมวก
ลองกลับหลังไปเนาะ
มันมองไม่เห็นเพราะหมวก
กับหมวกใส่กับอีกฝั่งหนึ่งอะ
มันไม่เห็น
ระหว่างแม่บ้านไม่อาบน้ำ
มาโมเด ลมา
กับนักเสิร์ฟยกขา
ไปลูกมา
นักเสือกยกค่ะ เนี่ยพี่จุ๋มไม่อาบน้ำอีกเหรอ
พูดไป
สงสารนะคะสุรินทร์หนาวก็คือหนาวมาก
พูดไป
เจ๊เอา
เนอะหนาวหนาวแบบหนาวอะ ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้ก็คือป้อม
แข่งกันแบบไอ้นี่มากเลย
พี่พี่รปภในบ้านรักษาความปลอดภัยก็ทำการเลือกผ้าห่มกัน
อ่ะ โมเดลลูก
เขาเลือกผ้าห่มกันสนุกสนานเลยพี่เก่ง
ฮะ
เขาเลือกผ้าห่มสนุกสนานเลย
เมื่อกี้เขาเดินตามพี่มาด้วยอ่ะ พี่
ดูนี่เขาเลือกผ้าห่มเขากางผ้าห่มเลือกกันใหญ่เลยน่ารักอ่ะ น่ารักปะ
เอา
จุ่มโยนไปให้น้องโมเดลเสิร์ฟแทน
นี่เขาเลือกกันเต็มเขาเลือกกันเต็มเลยอ่ะพี่เก่ง
เดี๋ยว ก็บ้าง
ฮะ พูดดูดิเขาเลือกกันเต็มเลยอ่ะเอ็นดูว่าได้สีแดงเราไม่ได้เลือกลายเขาด้วยนะมีลายสาม
มันน่ารักทุกลายเลยนะหลอดเนี้ย
หรอ
ใช่
ก็พับเขาได้ผ้าห่มใหม่กันเอ็นดู อ่ะพี่เก่ง เขาเลือกผ้าห่มแล้วหัวเราะกันด้วยเมื่อกี้แสดงว่ามันมีลายเด็กแน่เลย เออเสิร์ฟจ้าอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย จุ่มแพ้ มาค่ะปักเซเสิร์ฟค่ะตอนนี้นะคะรามคำแหงพลาดท่านะคะแทบจะดุดขาตัวเองล้มค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะปักเซหยิบลูกขึ้นมาตอนนี้ปักเซก็เริ่มอ่อนแรง
ปักเติมหน้ามืดแล้ว
มาค่ะฟาดไปค่ะไปค่ะไปค่ะฟาดต่อค่ะกรุงเทพยิงแล้วค่ะตอนนี้ปักเซพลาดท่าจ้า
อุ้ย
ไปกันต่อค่ะฟาดเข้าให้ปักเซเสิร์ฟไม่พ้นฝั่งตัวเองนะคะไข่ได้ทำการตกลงมาฝั่งเราและไปจ้า
เดว
พลาดท่าเหมือนกันค่ะกรุงเทพ
นี่ไงเดวอีกหน่อยเย็นๆก็มากลางเลยนี่พี่ภูพี่มายมาเล่น
เองก็หอบแล้วมาการตัวนี้เพราะตรงนี้เล่นได้ ไปค่ะฟาดยิงต่อตบไปตบแล้วตบอีกไปฟาดจะฟาดหน้ากรรมการแล้วตอนนี้นะจะฟาดหน้ากรรมการฝั่งกรุงเทพเอาแต่หัวเราะอย่างเดียวนะคะไม่มองลูกแล้วนะคะฝั่งปาเซหอบแล้วรู้สึกว่าอยากอาบน้ำนะคะตอนนี้ เสิร์ฟแบบออกขอบไปทีตอนนี้เสิร์ฟขอบไปทีฟาดไปต่อ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปเที่ยวลาวค่ะพอดีเรามีแชมป์มาจากปักเซค่ะ
ไม่วิ่ง ทำไปแล้ว
เขาบอกไปเที่ยวลาวหรือไม่ค่ะแชมป์จากปักเซ อันนี้ปะทะแชมป์
ท้าไปเลย
รามคำแหง
ตบต่อไปฟาดมืดไป
เขาบอกขำกบภาค
อุ้ยเขาหายใจทางเหงือกกันเหรอเวลาเขาพาก
หายใจแบบเฮือกเดียวไง
ไปค่ะตบไปแล้วค่ะปักเซแขนสั้นไปนิดนึงฟาดลูกไม่ถึงค่ะตบต่อค่ะกรุงเทพมหานครทำไมคะ